กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพ พวกเราเป็นตัวแทนโรงเรียนบ้านปอยเดินอินทรศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุรินทร์เขต1พวกเราขอนำเสนอกิจกรรมชื่อ
เด็กไทยรุ่นใหม่ หัวใจศาสนพิธีกรน้อย
ผู้ดำเนินการเล่าเรื่องประกอบด้วย
1. ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐการมีศิลป์
2. ดิฉันชื่อเด็กหญิงอภิญญารินรื่น
และดิฉันชื่อเด็กหญิงชรินทิพย์เสมอภาค คุณครูที่ปรึกษา 1. นายสมคิดโคยทา 2. นางอำนวยนามมงคุณ ผู้ให้การสนับสนุน 1. ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางรจนาทองประดับ 2. ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายวิทยาสิริดำรง เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ที่มาและความสำคัญของกิจกรรมนี้ สืบเนื่องมาจากโรงเรียนของเราหลวงปู่อินเป็นผู้ก่อตั้งขึ้น และเจ้าอาวาสทุกรูปได้ให้การอุปถัมภ์ด้านการศึกษาเรื่อยมา ทุกวันพระในช่วงเปิดภาคเรียน ทางโรงเรียนจะจัดนักเรียนแต่ละระดับชั้น อนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ไปทำบุญที่วัด โดยทุกครั้งจะมีมัคคนายกประจำวัดดำเนินพิธีทำบุญตักบาตรแต่หากวันใดที่มัคคนายกไม่ว่าง ติดธุระ พิธีการทำบุญตักบาตรที่วัด อันเป็นต้องยกเลิกไป สิ่งนี้เป็นปัญหาสำคัญยิ่ง ศาสนพิธีกรน้อยจึงได้เกิดขึ้น พวกเราได้รับการฝึกฝนจากพระอาจารย์พิเรศ และคณะครูที่ปรึกษาในกิจกรรมนี้ทำให้พวกเราทั้ง3คนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสนพิธีกรน้อยประจำโรงเรียนรุ่นที่3
การดำเนินกิจกรรมของเรามาดูว่ากว่าจะมาเป็นศาสนพิธีกรน้อยนั้นได้ต้องทำอย่างไร 1. ต้องมีใจรักศรัทธา กล้าเป็นผู้นำ มีความประพฤติดี มีน้ำเสียงที่ไพเราะ กิริยามารยาทไทยต้องได้ บุคลิกดี การแต่งกายสะอาดเรียบร้อย 2. ต้องได้รับการฝึกฝนกิริยามารยาท 3. ฝึกท่องบทดังกล่าวต่อไปนี้ได้ 1. คำสักการะพระรัตนตรัย เช่น อิมินา สักการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ 2. คำบูชาพระรัตนตรัย เช่น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ 3. คำอารัธนาศีล เช่น มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยจามะ 4. ศีลห้า เช่น ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสัมมาทิยามิ 5. คำถวายภัตตาหาร เช่น อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ 4. รับการฝึกการปฏิบัติในงานเลี้ยงเพลพระดังนี้ 1. กล่าวเชิญประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระ โดยกล่าวว่าประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอให้ทุกคนพนมมือ 2. กล่าวคำสมาทานศีลพร้อมกันดังนี้ 3. ต่อไปพระจะให้ศีล เมื่อพระให้ศีลเราก็ว่าตามไปทีละบทบท 4. คำถวายภัตตาหาร 5. รับพรจากพระแล้วกรวดน้ำ
เรามาเรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธีทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระมีดังนี้ 1. การจัดโต๊ะหมู่บูชา 2. การจุดธูปเทียน 3. การเตรียมอาสนะ 4. ชุดกรวดน้ำสำหรับประธานในพิธี 5. เชิงเทียน 6. การจัดสถานที่ 7. ด้ายสายสิญจน์ 8. ตาลปัตร 9. ขันน้ำมนต์ หลังจากเรียนรู้ศาสนพิธีกรแล้ว ต้องเข้าร่วมศาสนพิธีกรน้อยกับรุ่นพี่หนึ่งภาคเรียน จึงได้รับไว้วางใจให้ทำหน้าที่แทนได้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเป็นศาสนพิธีกรน้อย 1. ได้รับเกียรติให้เป็นศาสนพิธีกรในการทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในวันแม่แห่งชาติที่โรงเรียนจัดขึ้น ซึ่งมีผู้นำชุมชน ผู้ปกครองที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ 2. รุ่นพี่ทุกรุ่นเข้าประกวดแข่งขันการแสดงศาสนพิธีกรน้อยทุกปีที่กรมพระพุทธศาสนา ได้ลำดับที่ 2 และลำดับที่ 3 เราคือรุ่นต่อไปที่จะเข้าแข่งขันในอนาคต 3. ได้รับคำชื่นชมจากหลวงพ่อวัดสว่างอารมณ์ พระอาจารย์ ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองที่เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร 4. ทำให้ตนเองเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะ และช่วยฝึกฝนรุ่นน้องต่อไป 5. ภาคภูมิใจที่สามารถเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมทำบุญเลี้ยงเพลพระทุกวันพระได้สำเร็จ 6. กิจกรรมทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระเป็นกิจกรรมหนึ่งในตัวชี้วัดที่ส่งผลให้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำปีการศึกษา 2564 รุ่นที่ 12
วันนี้
วันนี้เราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ และขอกล่าวคำว่า เราคือศาสนพิธีกรน้อย โรงเรียนบ้านปอยเดินอินทรศึกษา สวัสดีค่ะ